สวัสดีค่ะ โอ้โห กิน <coughs> โอ
โอ้ยโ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 ย
้
ลีลาสุดยอด
กินไปถึง
โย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 
รดน้ำดอกไม้อยู่ได้กิน อะไรนะกะเพราหมูแล้วต้องรีบมาเลยนะปิดน้ำทันที หิวเลย
หิวเลยบอกไม่ได้
หิวเลยค่ะ <coughs> โอ้ย
ข้าว
โอ้ย
เอา4 บาทครับ
ตอนนี้
บาท
เอา4 บาท
กี่จอง
กำลังตักข้าวนะคะโอ้
ปิดไปทางไหนปิดทางไหน
สองจองบ่
โห
หมุนไปทางไหนปิด
ข้าวน่ากินมากเลย
หมุนทางนี้เหรอ
เพราะว่าเสือ้จะกินเยอะกว่า
โอ ย
โอเค
ถ้าเราจะบอกเขาก็เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
โอ้มีไข่ดาวด้วย ไข่ดาว2 ใบ ไข่ดาวคู่
โอ้4 บาทไหมคะ
ต้องกินให้หมด
ให้เยอะมาก
ได้เยอะมากแล้วบอกสองจอก
ใช่ต้องกินให้หมดนะ
เออ
ถ้าไม่หมดปรับ
โอ้
ทำ
สโลแกน
หอมมาก
หอมหอมหอม
เสือกินแซ่บ
น้ำลายไหลแล้วตอนนี้
น้ำลายไหลแล้วตอนนี้หิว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 
มาแล้ว
ไม่ใช่
โอ
จะแห้งๆหน่อย
น้ำลายยายไหล้ย้อยนะน้ำลายเสือไหลย้อยอ่ะ
นะฮะแล้วมีแกงอะไรมาด้วย
น้ำลายเสืออะไรเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อน้ำซุปน้ำซุป
โอ
น้ำซุปน้ำซุป
้
ความลับของน้ำซุปที่อร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวของเรา
ปรุงเรียบร้อยนะคะลุงช่างปรุงเองกับมือนะคะ ปรุงแล้วก็เอามาเทใส่หม้อนะคะ
โอ้ไข่ดาวลืม
เราอยู่ไหน
นี่อร่อยมากเลยนะคะ
นี่ไงเขา ทอดให้แล้ว
แทบไม่ต้องปรุงเลยนะคะเนาะ
อุ้ย
ไหนเสือ
ปลาอยู่นั่น ปลาใหญ่นั่นแหละ เอาคือเอาคือ
บางจุดก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้เด้อ
ค่ะ
อย่าเล็งมากเกินไป
นี่พี่เห็นอยู่พี่
ไปเสือไปกิน
ไม่ไปเคียงเล็กเคียงเล็ก
โอ
เคียงเล็กไม่ต้อง
้
เสือไปกิน
ใครจะต่อ
ตัวนี้ไม่ต้องมา ดีไม่ดี
ใครจะต่อปุ๊
มันเติม
อะไรเหรอปุ๊อะไรมา
ฮะ
อะไรมา
เสียงอะไร
เสียงรถใหญ่มาก
เอาไอเรื่องมันจะกินก่อนแล้วนะ
เรื่อง
มันบอกว่าหอมหอมหอม
โอ้ยไอเรื่อง
เรื่องจอมซ่า เอาไปเสือนั่ง
หอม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 
นี่แหละอย่างนี้แหละ
มาดูนะคะจานนี้เท่าไหร่คะเสือ
50 บาท
50บาท
เพราะมีไข่ดาว
โอ้ย
อ๋อ
เอาโอเค
หมุนให้หน่อยหมุนให้หน่อย
ได้แล้วเห็นหัว
หมุนให้มันแน่น
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เห็นแล้วแซ่บเลยนะคะ
โอเค
ต่อคลิปต่อคลิป
อันนี้คือยังไม่ได้ชิมเลยทำเสร็จก็
ทำเสร็จก็
มั่นใจ
มั่นใจเลยเพราะว่าสูตรนี้
ว่าต้องอร่อย
อันนี้ผัดเองใช่ไหมฮะ
ผัดเองเดี๋ยวจะชิมเฉพาะกะเพราก่อนนะยังไม่ชิมข้าว
เอาก็ชิมพร้อมๆกันไปเลย
สู่ช่องยูทูบแอนแฟมิลี่นะ
คือกะเพราของเราจะเป็นกะเพราแบบแห้งๆเห็นไหมฮะ
เออแห้งๆแบบนี้แหละ
เราชอบแบบผัดแห้งๆนะครับ
อืม
อันนี้เฉพาะกะเพราก่อน
อืม
โอ้ย FC เห็นแล้ว
งาบ
หิวเลยนะคะ
อืม
หิวเลยหิวเลย
เป็นไง
นึกว่าจะเค็มจริงๆมันไม่เค็ม
พอดี
ไม่เค็มใช่ไหม
ก็ใส่น้ำปลาแค่นิดเดียว
ปูทำกับข้าวปูก็ไม่ชอบชิมนะปูเอาเลย
ไม่มากินข้าวนะฮะแล้วก็ไข่ดาวนะฮะแล้วก็
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผัด
นี่ไง
กะเพราเหมือนกัน
กะเพราอันนี้เป็นหมูชิ้นแต่ว่าที่กินเป็นหมูสับ
ค่ะ
กินหมดแล้ว
ค่ะทางนู้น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 
มารยาทหน่อย
ทางนู้นทางนู้น
ดูทั่วโลกเลย
เออ
ต้องกินให้มีมารยาทนิดนึง นะ
แบบบ้านว่า
ก็เออ
ได้
ยังเด็กอยู่
เรื่อง เรื่องขอกินเหรอลูก เรื่องกินเผ็ดได้ไหม หืม
แม่ดา
หืม
ตำกุ้งแกงหน่อไม้
โอ้ตำกุ้งแกงหน่อไม้ค่อยยังไม่ได้นึ่งข้าวเลย
ตำอะไรนะ
เหรออุ้ย
ไหนไปดูที่
มา
ไม่ได้
มา
หิวพอดีเลยนะคะ
กินด้วยกันเรา
เอาทางนี้นะคะ
ยัง
ไหนอ่ะ
แม่คำใสเปลี่ยนมุม
ไม่ทันได้
เป็นมุมอันนี้ตำกุ้งใส่มะเขือไข่
ยังไม่ทันได้นึ่งข้าวเลยนะ โอ้ตำกุ้งมากินด้วยกันกินด้วยกัน
มา
เอาเอ็ด
พอแล้ว
เอาไปให้ลุงเนาะ
ค่อยนะว่าสิซุปหน่อไม้ค่อยนะ
อร่อยอ่ะ
นี่ค่ะ
เลยแล้ว
แม่คำใสก็กินแซ่บนะคะ
ตำใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่เกลือใส่ผงชูรสแล้วก็มะเขือขน
อืม อร่อยเฉยเลย
ทำแล้วไม่มีใครกินด้วยหนูไม่ทำ
อืม
อืม
ข้างนี่ข้างขวาที่
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปกินแล้วล่ะ
ไปเข้าไปร่วม
ไปไป
ปูนเข้ากับนี่ก็ยัง
มานั่งกินนี่ได้ อืม
เดี๋ยวจะไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำเออ
มันสิไปเฮ็ดคลิปชุบหน่อไม้มัน
เนาะ
ไปให้กูจัก
อืม
อือฮึ
อร่อยอร่อยตำกุ้ง
ถึงก็ตกใจเลยย้ายมาทางนี้อีกแล้วนะคะ
นี่นะคะ
แกงหน่อไม้ก็อร่อยเด้อ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เราไม่มีเก้าอี้เนาะ
ย้ายมาทางนี้อีกแล้ว
ก็อย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจให้น้องปูด้วย
อืม
เก้าอี้แม่น่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
แซ่บ
เมื่อกี้ยังเห็นนั่งกินอยู่ฝั่งนู้นเลย
อืม
ย้ายมาฝั่งนี้อีกแล้ว
ย้ายแล้วย้ายฝั่งละ
เห็นเขามีกับข้าวหลายอย่าง
ย้ายฝั่งอีกแล้ว
เพราะว่าฝั่งนี้มีกับข้าวหลายอย่าง
โอ้
เรามีกะเพราอย่างเดียวฝั่งนี้ก็มีสองอย่าง เห็นไหมมีคนมานั่งเป็นเพื่อนแล้ว
เอาสามแล้ว
คนไหน
สามแล้ว
ดูข้างล่างสินั่งมองอยู่นะบอกว่าผมหิวครับ
ตั้ งมันมีปลาอยู่ทอดปลาไว้อยู่
เล็งให้หน่อย
จ้าจ้าจ้าโอเค กินเลยกินเลย
ตุ้มโฮมคึกคัก FC
มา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 ตุ้มโฮมตุ้มโฮม
ปลาหมดเอาอิ่มแล้วตำกุ้งแล้วนะ
อบอุ่นฮะ
ตำกุ้งตำกุ้ง
ไหน ไม่มีแสงไม่มีตะวัน
เอาใหม่เลย
ลืมกดหรือเปล่า
ไม่มันออกมันร้อน
มะเขือมีเยอะนี่
แซ่บทุกเมนูเลย
แกงหน่อไม้เป็นหม้อเอาให้ลุงก็ช่วยแล้ว
ไม่ไปซื้อหน่อไม้สดมาบ่
อ๋อก็ซื้อหน่อไม้ต้มเนี่ยไม่มีใครกินเอาก็ป้าแตนก็เอาน้อยหนึ่งค่อยก็กินเจแล้วก็ไม่ได้กินเยอะ
ได้ไหมปุ๊ ขอบคุณค่ะ มามามา FC กินข้าว
อ่ะ
แกงน้ำใหม่เบี้ยคำใสแซ่บๆ
กินกิน อ่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อันนี้เบี้ยเสือบ่
ซื้อกุ้งปลาเมา
ตามเอา สมพ่อยังว่าแซ่บ
ไปซื้อเห็นหยัง
สมพ่อยังว่าแซ่บ
เอามาอีกไปขอยยานมันเสีย บ่มีผู้ใดจะกิน
พวกด้วยค่ะ
พกกินข้าวกะเพราแล้ว
ไปถามทำไมผูจ้า
อืมพวกกินข้าวกะเพราไข่ดาวแล้ว
มันก็เป็นห่วง
เป็นห่วงทำไมก็โตแล้ว
อีหยังเหลืองเหลืองหาตำใส่มะเขือบ่
มะเขือขน
เออจับ
อืม
ความจริงเขาตำใส่มะกอกเหรอมะกอก
มีมะเอิกบ่
เดี๋ยวแม่คำใสเขาตั้งกล้องไปทางไหนน่ะ
มะเอิกตำมะหุ่งว่ะ
เขาตั้งแล้วเขาเห็นไหมเขาเห็นหน้า
ฮะ
เห็นแอน
พวกเราสองคนนะ
เห็นแอนกับปุ๊
<laughs> เห็นแต่แอนกับปุ๊
มา ถือให้
<laughs>
มันต้องมือ
รู้ไหมว่า
ตาดนละ
นี้
บางทีน่ะก็เห็นแต่หลังคา
บางทีคนดู2-3 พันนะ
เดี๋ยว FC ช่องแม่คำใสนี่จะ
ฟังเสียงเอา
FC บอกว่ามึนมากเลย
ค่อยก็ลืมทวง
ไม่รู้ถ่ายอะไรฮะ
เห็นคลิปรำเขาไหมก็ถ่ายพื้นกับขาคนรำอ่ะ2,000 เราถ่ายอย่างดีมุมกล้องมีอารมณ์พบท
<laughs>
500
ถ่ายดอกไม้ไป500
500
ยอม
ดีนะพี่เสือ500หนูยังไม่ถึง200เลย
ของค่อย100
ก็ค่อยไม่เป็นไง
นี่ ไอ้เรื่องเรื่อง
ไอ้เรื่องมันจะหัวเราะ มันอยู่
อร่อย
โอ้โห เสือหิวฮะ
เจริญอาหารมาก
เสือหิวหลังจากไปสุรินทร์กลับมานะ
อืมมานั่งทำไมลูก
ถ่ายไปปล่อยปลาเมื่อวานนี้แกก็ไม่เปลี่ยนปกนะ
จ้ะ เสือ แล้วมะม่วงอยู่สิเลอ
เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนปกให้
อยู่ในรถเดี๋ยวลงมา
อ๋อ
ลืม
เออ
บ่มไว้สุกบ่
เออ
บ่มกินสุก
ไม่ได้นะเห็นเจ้าพูดถึงปากมะม่วงมะม่วงนะไม่ได้นะ ลุงช่างยิ่งแซวเจ้าด้วยนะ
อร่อย
โอเค
อร่อยทุกเมนูเลย
นะลุงช่าง
แล้วถ่ายปกให้แม่คำใสนะแม่คำใสเปลี่ยนมาเด้อ
นะเป็นคนที่แบบ FC เดี๋ยวให้แอดมินจัดนะเพิ่นยกมาให้แอดมินเนาะ
ป้าอีเดะทำเป็น
แอดมินยกเยอะไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวจะบอก
เอายกเข้าไปใกล้ๆแหมเวลาจับมันย่างออกย่างออกเข้าไป
เตือนน้ำมาให้แม่กินแบบ
เอาตูดเข้าไป ใส่หัวเข้าไป
นะ พอดีเห็นในคลิปนะโอ้โหมะม่วง
บนบอก
บักใหญ่เลยพี่น้อง
สุกแล้วหรือยัง
เบิ้งเบิ้ง
เออโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยพี่น้อง
สุกแล้วบ่เสีย
อร่อยจริงๆ
นี่แหละเขาบอกว่ากินแบบจริงใจ
ไอ้
เขาเรียกว่าเสือกินเกลี้ยง
เสือกินเกลี้ยง
เออเสือกินเกลี้ยง
บ่แม่นซอกินเกลี้ยงนะ
ข้าวลุง
ทำไมกับ
น้ำ
ขอบคุณครับ
สุรินทร์มา โตมาขนาดนั้นเลยเหรอเสือ
กินเกลี้ยงเลยค่ะดีที่ยังเหลือจานไว้นะเนี่ย
โอ้ยได้หัวข้อเลย ได้หัวข้อเลยเฮ้ย
ดีที่ยังเหลือจานไว้นะ
โอ้กำลังคิดหัวข้อเลย
แล้วเมื่อไหร่จะมาลงมะม่วงน่ะเต็มรถอ่ะ
อ้าว
อ้าวลืมมะม่วงลงน่ะ
อ้าวแอน
ขอไม่นกน่ะไม่ได้นำมาลงเลย
เอา
ไปไปไป
จานไม่พอมือพอ
ไปเอามะม่วงมาชกชก
ตอนนี้9:30แล้วนะประมาณครึ่งชั่วโมงรถปูนจะมา
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ยังไม่ย่อยเลยพ่อเจ้า เป็นเขียวเสวยหรือเปล่า
อะไรยังไม่หมดอะไรยังไม่หมดอีกโอ้โห
อันนี้มะม่วง
อ้
สุรินทร์ ที่พายุเข้าอ่ะแล้วมันร่วงเต็มพื้นนั่นแหละที่
อ๋
อ๋อมะม่วงที่ว่า
บ้าน
อ
โดนพายุเข้ามันหวดหล่น
ม่วงสุรินทร์ก็มา
ใช่ใช่
ใช่ไหม
มะม่วงอะไรคะ เขียวเสวยใช่ไหม
ใช่มะม่วงมันกับเขียวเสวยมั้ง
อันเดียวกันค่ะ
ครับ
นี่นะคะ
ในการ
อุตส่าห์ถ่ายนะคะ
อันนี้ก็เป็นน้ำพริกของแม่นกนี่
น้ำพริกแม่นก
อ้าวมีน้ำพริกอีก
น้ำพริกอันนี้คือ พร้อมส่ง220 บาท3กระปุก
อ๋อ
อันนี้ไปปั่นให้ลุงก่อนนะ
ครับผม
เอาไปเลยค่ะ
ยังไม่กินข้าว
นี่นะฮะก็
คลิปนี้ขอบคุณ
ฝากอุดหนุนสินค้าของแม่นกกันได้นะคุณผู้ชมนะ
แต่คิดถึงวัดอยู่แต่ว่ามันไม่ได้หรอก
มะม่วงนะคะ
เบอร์โทรมองไม่เห็นมันเล็กมาก
โอ้อดใจไม่ไหวนะคะ
แช่เย็นนะเปรี้ยว
แช่เย็นมันเปรี้ยวใครสายตาดีดูเบอร์โทรแม่นกให้หน่อย
มะม่วงนะคะ กินกับ
ไม่มะม่วงนี่แช่มันเปรี้ยว
ข้าวเหนียวนะคะเนาะ
แอด
เลย
ข้าวเหนียว
มินแนนดูเบอร์
แช่เย็น
มะม่วงเลยนะคะ
โทรแม่นกให้หน่อยพี่เสือมองไม่เห็นมันเล็ก
อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะ
อย่าไปแช่
อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะอันนี้คือมะม่วงนะคะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห จะขอลูกหนึ่งได้ไหมเสือ
ทุกอย่างของแม่นกเนี่ยสั่งที่เบอร์โทรนี้เลย
ไม่ก็เอามาให้กินนั่นแหละเราก็เลือกเอา
ขอลูกหนึ่งเด้อ
ครับครับ
ไปกินกับข้าวเหนียวนะคะพอดีกินข้าวพอดี
น่าจะกินกับข้าวเหนียวอร่อยเนาะ
นี่ไงกินกับข้าวเหนียวพอดีนี่กำลังกินข้าวอยู่นี่
ข้าวเหนียวมะม่วง
ก็รีบกินเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไป
อ่ะรีบกินนะคะ
ไม่เคยดูนะ
ทำงานเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยวไปทำงานนะคะอุ้ยเพิ่งทำมาเบ๊ะเพิ่งทำมา
นี่นะคะ
โอ้โห
ขอบคุณแม่นกนะคะสองลูกค่ะเดี๋ยวกินกับน้องฟางคนละลูกเนาะ
อันนี้เราจะห้อยยังไงอ่ะ
เอาไปแล้ว 3
จ้ะ
อันนี้เราจะห้อยยังไงอ่ะ
ลูก
เดี๋ยวของเสือด้วยนะฮะ
นี่นะคะ
จ้ะของฝากสุรินทร์ฮะ
ของฝากโอ้โห
ต้องหาเชือกเนาะ
เสือทำไมมันสุกแล้วเหรอ
เออมันร้อนไง
อันนี้ก็
มันอบมาในรถ
ขอบคุณเสือพาไปนะคะ ก็คนละลูก นะกับน้องฟาง
เอาอีกเป็น3 3
ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
นี่ค่ะน้องฟาง
ง่ายๆค่ะ
ขอบคุณมาก
เอากินอยู่ในนี่แหละอันนี้
มีข้าวเหนียว มีมะม่วงสุก
กินเลยกินเลย
ไม่ต้อง
ไป
ปรุงรสนะคะ
จะ10 โมงแล้วเสือ
มะม่วงหวานอยู่แล้ว
เบอร์โทรนะครับ
เสือลื่น
เอาไป3 ลูกแล้วนะ
รถปูนจะมา
096283
โป๊ะเตรียมโป๊ะ
เรื่อง
คือของ
อยากกินเหรอลูก
สั่งน้ำพริกสั่งขนมสั่ง
แม่นก
ข้าวเกรียบนะฮะ
เรื่องอยากกินอะไรฮะ
ขอชิมได้ไหม
ให้กำลังใจแม่นกโอ้ทางนู้นก็หั่นแล้วโอ้เนื้อสวยมากเลย
อร่อยเลย
โอ้เอามาจกกับข้าวเหนียว
เสืออันนี้ชิมได้ไหมอันหนึ่ง
ฮะ
ยัง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
10บาท
10
อันละ10
คะ
บาท
บาท
เซ็นไว้ก่อนเดี๋ยวแม่นกมาจ่าย
มีเซ็นด้วย
เดี๋ยวแม่นกมาจ่ายนะคะ จะเอาไปกินแบบนี้แหละ